ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอ ห้ามตัวเองว่าพอสักทีกับเธอคนนี้ไม่ต้องไปเธอ ไม่มีวันเป็นเจ้าของใจเธอ ใจยังเกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อฟัง
No prisoners. I need healing. I'm watching here.
Cover going out.
เหมือนเดิมเฮ้ยหัวโผล่
Enemy spotted A.
ข้างบน อย่าแล้วแล้วเว้ย
Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the corridors,
เหนื่อยได้ไหม
I see the world through
Spike carriers down.
Spike down mid.
I got the spike. Hawk out. Blinded.
Last player standing.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
10 seconds left.
Spike plant. Hawk out. Blinded. Take it out.
One enemy remaining.
No more Viper. Don't even try me.
เอาอ่ะ เจโน่
เดี๋ยว ว่าทำให้ดู
เอาไปเลยนะ
30 seconds left.
เอาพี่เชียร์เพื่อนดีกว่าไอ้สัตว์วันเทเลยดูเทเลย
สองตัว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 
ดูเทเลย
น่าจะบานลงวิ่งวนไปโค้ดแพนไหมแล้วแต่
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยแอมโดนเฉยเลยครับ
มันคิดว่าอยู่ตรงนี้
One enemy remaining.
มันคิดว่าอยู่ตรงนี้เดานะมันคิดว่าอยู่ตรงนี้เอาวะนี่เก็บไป
ตายกูด่าด้วย
ลงมาลูก
มีบาสเหรอ
ไม่น่ามีเอาไว้สิโอ้โหมันชั้นอะไรของมันเนี่ย
One enemy remaining.
เอาวะเกมเซนคนนี้ของจริงดีว่ะนอติก้า
One enemy remaining.
ป่วยเหรอ เจ็บ
มันขึ้นไปข้างบนเหรอ
เออ
ลงสามคนดีเพราะมาลงสามคนดี
คุณโอ้ my god
โอ้เขาดันอย่างนั้นเลยเหรอ
Down A. One enemy.
อ้าวเดี๋ยวมันก็มาเคลียร์กูดิอย่างนี้ เรื่องเลยเรื่องเลย
One enemy remaining.
ปฏิสารนี่มันวัน เดี๋ยว
นี่ไง
สวย
ไอ้ come back bro can rotate we can rotate we can rotate
We can rotate แล้วนี่จะบูเข้าไปทำไมบูเข้าไปทำไม
Bro, we can rotate
We cannot we can
One enemy remaining.
แย่งกันครับอย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกันครับ
หิวเว้ย
พูดเลยครับ
ตายซะ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยพี่ก่อนมัน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อะไรเอ่ย
โอ้โห
เงินกูได้ไง
เปลืองเงิน800กูไหมเนี่ยอีน่อ
กูยิงมันโลแล้วอ่ะเพราะไม่ได้ยิง
กูยิง52ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไร
Spike down A.
กูยิง52
ไม่ตาย
โอ้โห
กูยิง52ซีโน่ไอ้เหี้ย
Last player standing.
ยิงไป55
One enemy remaining.
โอ้ยไอ้เหี้ย เจ็บคือมึงก็ขออีอุ้มดิ
เจ็บเหี้ยละ
เออ ก็ไปบ้านอีอุ้ม
มองเลยนะเบิร์ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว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 เอลโบไอ้
ไอ้เสี่ยวเขาไม่เห็นได้ยังไงวะโง่เหรอ
ได้
เขาเนี้ย นั่นแหละมันคือเหมือนเป็น feel แบบว่าคือทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันหมดแหละทุกคนก็เลยแบบ อะไรเรื่องจริงเหมือนมาก
One enemy remaining.
แล้วที่เหมือนกูเหมือนเอาคุณเดิน
นั่งย่อแล้วก็ลง
เออตอนนี้บอกตอนนี้ไปดักกว่าเดิมตอนนี้คือกดชิงแล้วก็นั่งเลย เนี่ยมึงชอบ
ว้าไปแล้วว้าไปแล้ว
เออวางไปแล้วไงกูเจ็บมากอยู่เลยดิ
ไหนอ่ะเออทำไมมึงไม่เข้าตามกู
ไม่ดู minimap แล้วกูพอไหมเล่า
เนี่ยตัวเปิดเสียใจ ตัวเปิดเสียใจอ่ะ
มันมีคนตายด้วย
เก็บเอาคำว่าเสียใจกลับมาตรงนั้นทุกอย่าง
One enemy remaining.
เก็บเอาคำว่าเสียใจนะกองไว้ตรงนั้น
-105โอ้กระบ้า เกโอโลมากเกโอ-105
มึงออกมาจากตะบอง
ฟุกเนียนฟุกเนียนฟุกอย่าไปสู้ฟุกเนียนไว้ฟุกเนียนไว้ฟุกเนียนเนียนเข้าไว้รอยิง มึงไปเล่นตรงนี้เลยก็ได้ฟุกตรงนี้ตรงนี้เลยเดี๋ยวกูติ๊กบอมให้
ตีเลย
นี่กูติ๊กบอมให้นะ
ให้ฟุกเล่นบ้างดิเออ
One enemy remaining.
มึงบอกกู inside เหรอวะเพื่อนกูแตกเลยเนี่ย inside B เลย
Spike down A. One enemy.
ตัวนี้มันอยู่ล่าสุดมันอยู่กับกูอะ
โอ้อิสแล้ววิ่งจะนะ
ข้ามดวงดาวอ่ะด่านเนี้ย
มีสแกนเป็นมีแล้วเด้งกลับไปเลย
Spike down A.
มี
Spike down A.
นะบอมอยู่
กล้า เนสตัวหนึ่ง สุดท้ายเลย สวย
ใต้รับเตอร์ตัวหนึ่งใต้รับเตอร์ตัวหนึ่ง
120แล้ว
Spike down A.
โอ้โห
พี่จอ120
จ่อหัวพอดี
สายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
One enemy
เอเมนสุดท้ายทนาย
ไม่ได้ยิน
มันได้ยินเสียงนะถ้าอยู่ใกล้
ไป
Rest.
ระวังไฟ
Three down.
สองนัดมั้งไวเปอร์
30 seconds left.
นี่เราทำอะไร
One enemy remaining. Spike down A.
คนหนึ่งนัด
I was
A.
วางเป้าหัวเลย โอเคเป็นสกายว่ะรอบนี้ใส่มาหนึ่งลูกแน่นอน ไอ้เหี้ยแต่กูยิงไม่โดนสัตว์หนีก่อนหนีก่อนมึงหนีก่อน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 
ไอ้เหี้ยเราเป็นลูกเลย
ไปบีเลยไปบีเลยไปบีเลย
อยู่หน้าตัว
Enemy remaining.
ใช่งั้นเข้าเอเลย
ตรงอยู่ตรงเมื่อกี้มันเห็นเหลืองๆเลย
แข็งแกร่งว่ะพวกคุณแม่งแบบ ตรงประตูเหรอ ประตูหัวไม่ยิงว่ะ ประตูด้วย
One enemy remaining.
Heaven heaven heaven.
เจอแต่คนเข้าข้างว่ะน่ารัก
Heaven ขึ้นแล้วพี่ Heaven มีตัวนะพี่ Heaven อีกตัว
นี่ระวังตายนะ อ้าวแค่พูดเฉยๆ ระวังหลังเข้านะ
One enemy remaining.
ระวัง
อุ้ย smoke fail
One enemy remaining.
กลางวะ
แบงโดน
เปิด ulti ไม่ได้ใช้เลยนี่
ไปของการกดเจเตอร์
Reloading. Enemy spotted.
Spike down B.
ไปเลยไปของการกดเจเตอร์
One enemy remaining.
AFK
Satchel out. Satchel out. Okay, who's got the now?